สวัสดีครับ เอกเต็นท์ปรีชาพูลทรัพย์นะครับผม วันนี้จะมาเสนอคันนี้เลยครับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ มาดูความสวยของรถกันเลยนะครับผม มาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้านี้ขาวใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ มีสปอตไลท์แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ครับ มีเฉพาะตัวท็อป มาดูท้ายกันเลยนะครับผม ท้ายก็จะมีโลโก้ Suzuki นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขา มีรุ่น Suzuki ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวรุ่นพิเศษนะครับ จะมีสเกิร์ตข้างหลังนะครับ เป็นท่อคู่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีไฟทับทิมสวยครับ มาดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ครับผม แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ลายสวย เป็นปุ่มสตาร์ท เรือนไมล์อยู่ที่แสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบนะครับ วิ่งน้อยมาก มาดูข้างหลังกันเลยนะครับ ข้างหลังเป็นเบาะผ้านะครับ ลายสวยครับ ลายเป็นลายคลื่นน้ำ แล้วก็จะมีพรมพื้นด้วยนะครับ ลองนั่งให้ดูนะครับ กว้างนะ โอ้เหลือเลยครับ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ ใครที่มองหารถเล็กนะครับ ประหยัดน้ำมันราคาย่อมเยานะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับ เล็กน่ารักมีสไตล์มาก วันนี้ก็ฝากคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ